สวัสดีครับ อู่กิจรุ่งเรืองการช่าง ศูนย์รวมเทรลเลอร์พ่วงลากจูง จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้มาเสนอสินค้าราคาพิเศษ เป็นตัวเทรลเลอร์ บรรทุกรถเกี่ยวข้าว DC 108X ของคูโบต้านะครับ นี่เลยสวยๆ4คันนี้ ราคาพิเศษ ราคาไม่เท่ากันนะ มันมี2ราคา ตัวนี้ก่อนเลยฮะ ทั้ง4ตัว มิติช่วงบรรทุก กว้าง2เมตร20ยาว4เมตร95เซนนะครับเหล็กคัดซีรางน้ำ4นิ้ว อย่างนี้เลย นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นมาตรฐาน ลดพิเศษจาก 55,000 บาทเหลือ 51,000 บาทนะครับราคานี้มารับเองนะครับ ราคานี้มารับเอง ดูคอลากขาวๆ2นิ้วนะครับ ดามรอบเลยลูกหมากตาไก่ ฝังบูสเตนะครับไม่มีโยกไม่มีคอนนะครับหมุนได้นะครับผมแต่มันแน่นหน่อย ปูพื้นเต็มนะครับด้วยเหล็กแผ่นลายตีนกบ นะครับ ล้อ เอามองเห็นไหมนี่มองเห็นไหมนี่ ดุมรถยนต์ ปิกอัพ four wheel นะครับ6น็อต four wheel กระทะใหม่ขอบ15เป็นยางเรเดียนเปอร์เซ็นต์นะครับราคานี้ สะพานพับตั้ง สะพานพับตั้งนะครับแล้วก็มีสะพานสอดเก็บ มี2แบบ สะพานตัวเดียวกัน แต่วิธีการ คนละอย่างนะครับ วิธีการคนละอย่างวิธีการเก็บคนละอย่างตัวนี้จะมีสลักให้นะครับมีล็อกให้มีขาค้ำหลังค้ำยันเวลารถเกี่ยวข้าวไต่ขึ้นมามันจะได้ไม่ยุบไม่กระดกนะครับ ตัวนี้ราคาเดียวกัน ผมเรียกว่ารุ่นมาตรฐานนะครับมารับเองครับ 51,000 บาท หรือ ราคา 53,000 บาทบริการส่งฟรีไม่เกิน200 กิโลเมตรนะครับ กิจรุ่งเรืองการช่างชัยภูมินะครับ ติดต่อครูออสโดยตรงนะครับ 0821544117 หรือ Line แอดที่ @ นำหน้าตามด้วย K117 นะครับขอบคุณครับ